นี่นะคะหลังจากที่ไปส่งเด็กนะคะก็ถึงวังปู่แล้ว
กลับมาแล้วนะฮะ
ยังชุ่มฉ่ำอยู่เลยนี่สิ่งที่เราไปซื้อ
อาหารเช้านะฮะ
มื้อเช้านะคะนี่ค่ะ
คลิปถัดไปก็จะเป็นการกินแซ่บ
เป็น กินแซ่บนะคะก็วันนี้ยังปูอยากกินข้าวต้มข้าวเปียกเส้นเนาะกับขนมจีนนะคะพี่เสือ
ขนมจีนเดี๋ยวไปกินกลางวันเนาะ
ทำพี่เสือทำน้ำยา
น้ำยาแกงไตปลานะฮะ
อ๋อพี่เสือทำแกงไตปลา
ก็เดี๋ยวเราจะเลยไปที่บ้านนะครับแกงไตปลา
แกงไตปลา
นะครับ เพราะว่าฝนมันตกมันเฉอะแฉะนะไม่อยากจะเดิน
เดี๋ยวเราไปเอาแกงไตปลาเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาแกงไตปลาพี่เสือ
น่ากินมากๆบอกได้เลยว่าระดั
เป็นยังไงมีอะไรบ้าง
บร้านทำขายที่แฟลตคลองจันทน์นะฮะ
ปวด ขนาดนั้นเชียว
อันนี้เขาปิดฝาไว้ให้เรานะเพราะหม้อของเราเป็นหม้อห้างไม่มีฝานะครับ
ตอนนี้เห็น อู
นี่หน้าตามันจะเป็นแบบนี้แกงไตปลา
้ ขาดอะไรนม
ขาดหน่อไม้
ขาดหน่อไม้นะทุกคน ไปถือเอาไปทั้งถาดนั่นแหละ
เอาไปหมดเลยนี่แหละ
ใช่แล้วไปกันค่ะเดี๋ยวเราไป สวัสดีค่ะ
มาต่
เอาก็โชว์
อคลิปที่สอง นะหลังจากคลิปแรกนะฮะเราไปส่งเด็กนักเรียนมาแล้วนะฮะคลิปนี้เราก็จะมากินแซ่บกันนะฮะคุณผู้ชมชมคลิปให้อย่างน้อยสัก5 นาทีก็ยังดีนะครับผม ฟังเพลงไปด้วยนะฮะ คือเรากินแซ่บไปด้วยเนาะนะอันนี้เป็นอะไร
ข้าวเปียกต้มข้าวต้มข้าวปุ้น อ้าว มากินต่อแล้ว มากินต่อ
ใครเป็นมั่งเวลารูดอาหารออกจากถุงต้องทำอย่างนี้
ฟังเสียง
เสียดายไง
สวเขากินข้าวป่าเราแล้วเราก็เลยได้เหลือเราสองคน
มีน้ำปลาให้ไหม
ไม่มีน้ำปลาอยู่นี่นี่เอาขวด
อ๋อแม็กกี้
อ้าว อ้าว ฟังเพลงไปด้วยนะ มา นี่ก็ถุงข้าวปุ้น
ฟังเพลงจะได้ไม่ต้องฟังเสียงเคี้ยวดังๆของเรา
คนละถ้วย ดื่มก็หลาย หนูคิดว่าพี่ต้อง กินข้าวปุ้นด้วยแหละ ใช่ไหม
เจ้าบ่เคยจืดจางสมพรลาโพ
เหมือนมาก
คนงาม คนเดียวในใจอายคน
อืม
ขอบคุณ FC
พายายสิ
ลุงพลป้าแตนทั่วแดนถิ่นไทยปู่ปาริจิตคุ้มครองจิตใจให้เกิดผลบุญ หนุนในความฮัก อายชัยพลตั้งปณิธานที่
อร่อย
แซ่บอีหลี
มันในรัก องค์สารพระพรหมปกปักรักษา ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก รักแต่ คนเดียวที่รัก รักครอบครัวเฮารักกัน ตลอดไป
อืม
เรื่องราวทั้งโหมโหมเข้ามาบ่ทันตั้งตัวโดนกล่าวหา ว่าเป็นคนซัวสังคมประนามย่ำยีหัวใจ
กินแบบนี้ก็แซ่บ
ขอบคุณหลายเด้อ
กินข้าวต้มกับแบบนี้นะ
ขอบใจหลายเด้อที่อยู่ข้างกายเมียฮักเมียแพงของอายที่อยู่ข้างกายอายชัย
ข้าวต้ม
ชะอม
ชะอม
ทาง
เมนูใหม่ข้าวต้มชะอม
ใจที่มีรอยยิ้ม ภูมิใจที่บ่ทิมกัน สองเฮาฮักแท้แบ่งปัน สร้างฝันด้วยกันเด้อนางหญิงแกร่งแห่งภูเหล็กไฟ
อร่อย
ฮักเจ้าบ่เคยจืดจาง
เออเสร็จ
สมพรลาโพ คนงามคนเดียวในใจอายคน ดีใจที่เฮ็ดให้มีรอยยิ้ม ภูมิใจที่บ่ทิมกัน สองเฮาฮักแท้แบ่งปัน สร้างฝันด้วยกันเด้อนางหญิงแกร่งแห่งภูเหล็กไฟ ฮักเจ้าบ่เคยจืดจางสมพรลาโพ คนงามคนเดียวในใจอายคน
นั่นว่าจะไม่อิ่มหิวมาก
ขอบคุณ FC ลุงพลป้าแตนทั่วแดนถิ่นไทยปู่ปาริจิตคุ้มครองจิตใจ ให้เกิดผลบุญ หนุนในความฮัก อายชัยพลตั้งปณิธานสิมันในรัก องค์สารพระพรหมปกปักรักษา ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก รักกันคนเดียวที่รัก รักครอบครัวเฮารักกันตลอดไป ดีใจที่เห็นให้มีรอยยิ้ม ภูมิใจที่บ่ทิมกัน สองเฮา
โอ้
ฮักแพงแบ่งปัน
หมดถ้วยแล้ว
สร้างฝันด้วยกันเด้อนางหญิงแกร่งแห่งภูเหล็กไฟ
ก็หิวข้าวเนาะ
หากเจ้าบ่เคยจืดจางสมพรลาโพ
ไหน
คนงาม คนเดียวในใจอาย คน
ตอนแรกว่าจะกินเที่ยงใช่ไหมไม่ไหว <laughs> กินเช้าเลย เอาจับเดียวพอ ชิมดูหน่อย ยกหม้อเลยนะคะ ถ้วยต่อไปแกงไตปลาพี่เสือนะ แกงไตปลา เผ็ดไหมเนี่ย
ไม่เห็น
เมื่อมองดูปู่นาคา ปาริจิต ก็หวนคิดถึงคราว ที่เราท่าน รวมสมทบทุนทรัพย์
หนึ่งจับ ด้วยข้าวปุ้น
แล้วนับวัน
ต่อ
รอองค์ท่านสั่ง
อุ้ยเนื้อปลา
ยังตื่นตา
นี่ เนื้อปลาเป็นตอนเลย
ทั้งต่อหม้อต่อทานยังมั่นเหมาะ
สุดยอดมาก
ลำตัวเลาะเลื้อยตาม
อืม
งามสง่าก็ปรากฏให้เห็น เป็นนาคา22 วาประทับคู่ ภูเหล็กไฟ
แซ่บ แซ่บแซ่บ
วันละเล็กละ
ต่อด้วยขนมจีนนะคะหนึ่งจับ
หนึ่งจับ
งาม
มื้อเช้า
จับตา
มื้อเช้ารวมเที่ยง
ตอนแรกว่าจะกินแค่ข้าวต้ม
ใช่
เดี๋ยวแกงไตปลาไปกินกลางวันแต่ตอนนี้
ไม่ไหวแล้ว
ความอยาก
ใกล้เสร็จ
หิว
สำเร็จการ เหลือแค่เพียงลงสี ก็มี
เอาวาง
พวกผีเปรตและยักษ์
ถั่วสดสด กรอบกรอบ
ฟ้ามืดมน
อื้อหือ
ยักษ์หัวล้ ก็เปยกายที่ท้ายดง มันข่มขู่เทพา
สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊แม่น้องหมิวด้วยนะคะ ชมคลิปอย่างน้อย5 นาทีนะคะ อย่าลืมสินค้าบริษัทมือโอโฮมซับสวัสดีค่ะ
ประสงค์ต้องแบกป้ายเขตป่า
10 กว่านาที
มาฝากลง
นี่นะฮะคุณผู้ชม
ผู้ท่าน ในทันทีใช่แค่เพียงรูปลักษณ์
อืม
เป็นยักษ์ร้าย
อร่อยมาก
แต่หัวใจประดุจ ดังผู้สี
เผ็ดอยู่นะเนี่ยบอกไม่เผ็ด
ปาก ยังฟ้องร้องต่อไม่รอรีหลายคดีทั้งแสบ และแยบยน ฟ้องเสียจนลุงป้า น้ำตาร่วงจะทักท้วงเท่าใด ไม่ได้ผล เพราะทนายซื่อบื้อ และถือตน
อร่อย
ว่าเป็นคนรอบรู้ ว่าผู้ใด
แกงไตปลาต้องประมาณนี้แหละเผ็ดนิดนึง
แล้วบ่งชี้ ว่าคดีแพ้แน่ สุดแก้ไข ลุงเกาหัวกลองศึก นึกในใจ ตามกฎหมายตรงนี้ มันที่กูแต่เพราะลุงรู้น้อยด้อยประสบ อยากให้จบนึกท้อ จะต่อสู้ กับความดีที่ทำมาค้ำชู เรื่องโอผู้ต้องผ่านไป
ยูทูบเบอร์เนาะ
ได้ด้วย
อ่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับฝากชมคลิปย้อนหลัง สำคัญเลยนะติดด่านที่ด้วยครับ
ให้ลุงป้า